สวัสดีครับแฟนคลับ FC
เครื่องเขาปาดเขาเขามีดีลกัน เขาดีลกันแล้ว ไม่บอกค่ะ มันเป็นเซอร์ไพรส์ มันเป็นความลับ
จะแม่นทั้งแกงพี่เป็นแต่ละเทื่อนี่
เออ
มันเป็นความลับค่ะ
เอาซะเจ็บเลย
ความลับลับมากไหม
ลับมากเลยค่ะป๋า
โอเคงั้นไม่อยากรู้แล้ว
แบบรับแลเลยค่ะ
ลับแล
รับเลย
<laughs> ลับแลลับแล
เอามา มามามาเมืองรับเลยเลย
เออ
มา
เออ
อุ้ยมีแมงไม้อยู่บนหัวเราเราสวยแบบธรรมชาติ
อุ้ยเห็บ
เออ
เห็บหลายครั้งก็หนีว่าไง
ยีนู่นยีนู่นขอลองเนาะ อันนี้นะคะยีนูนซาง
อุ้ยเนี่ยมันเอิ่นบักเห็บเนี่ยนี่
นะครับ
โอ้ยข้ามาตัวทำนี่แย่กับหมา
คลิปนี้
บักเห็บหมา
คุณแล้ว
โปรยปลาย
เนี่ย
ไม่รู้ว่าไหนจะ
มากเลย
โมเมน
ถ่ายเต็มๆคลิปเลยนะครับผม
บักเห็บหมาอยู่อุ้ยเต็มหัวอยู่พี่
อุ้ยอีหลี
ใช่ยวบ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 อยู่
ไอ้รูปรูปอยู่ พี่สวยแบบธรรมชาติต้องต้องเข้าใจ
โอ้ยพ่อมีเห็บ
<laughs>
สวยธรรมชาติก็เลยมีเหตุ
ฝากก้อนรอไหลอยู่เลย
จะแม่นขยันให้เขามาแกงเนาะบัดนี้
มือหน่อยๆนั่นฟาดหมูนั่นปัวปัวบุเรแน่นๆนะดูมือของเขาที่ฟาดหมูนะคะ
เออ
นั่นแหละมันสิหมานขึ้นไปเรื่อยมือหมานมือนี่
เออความน่ารักของน้องเอง
ด่างใหญ่เฮงบ่มีอยู่
มีมาตลอดความน่ารักของน้อง
อันปลามดคะ
สุดยอดครับผมจ๋า
วันนี้ปลามดดีดูดีมากเลยค่ะ
โอ้ใส่ใช่ไม่ใส่บ็อกเซอร์ใช่ไหม
ใส่ลองใช้ชุดแบบเรียบร้อยเรียบร้อยมือนึงเนี่ยสิปลอมแปลง
<laughs>
นี่สิบเดใจสุดขาวมากแต่บอกผมเลยสุดแบบเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ
อ่ะ
ใส่เสื้อที่ไม่ใช่ของหมา เออ
เออ อุ้ยแรงอยู่นะ
เราไม่เล่นที่หมอนอิงวันหนึ่งพี่อันนี้มันเป็นวินเทจ
วินเทจ
ค่ะ
อุ้งยิงเบิ่งดาก
นั่งด่าว่ามึง
ใส่แล้ว
เบิ่งดากไปนั่งอย่างมา
เออเอก
นั่งยังไม่
อีหลี
สวัสดีครับฝากช่องป๋ามดหน่อยดิฝากช่องป๋ามดอยู่ยาวหน่อยโอ้โหไม่เจอกันเป็นปีแล้วเนี่ยไม่ได้ถ่ายกันเลย
ป๋ามดครับ
โอเค
ไปนั่งอย่างมา
บ่ได้เห็นไทยนานเนาะ
อ่าขอบคุณมากพระเอกน่ารักมาก
โอ้ยน่ะบ่อ่านไม่เป็นยาจะสูบอีกวะ
นี่นะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไลฟ์เติบค่ะ
ให้อาจารย์เพิ่นย่างนะจ้า
อาจารย์สวัสดีอาจารย์เออฝนตกเออ
สำหรับเสื้ออุ๋งอิงยังไงจ๊ะเสื้ออุ๋งอิงยังไงจ๊ะเปิดขายแล้วนะคะ
เออ
ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทเริ่มต้นที่เบอร์ S ค่ะ สิ้นสุดที่เบอร์ไหนอะ
เหรอโฆษณาให้หมด
สี่เอก
เบอร์เก่ายังเฝ้ารอ
เออเบอร์ใหม่ก็ตามมาทันที
เฮ้
อ่า
โอ้เสียด้วยเหรอ
<laughs>
คำปามด
เออนี่นางเอก
ว่าหันย่างไปไม่จังได้ไปเบา
ว่าคงจะคืนเคงหน้าดูอ่ะไปอยู่วงสองอ่ะ
อะไรนะคะ
เป็นตัวเด่นเป็นนางเอกอะมันขึ้นเคงหน้าดูเลย
ป๋าคิดว่าหนูจะน่าดูไหมคะน่าดูแบบนี้ไหม
มันมาผสมตลกด้วยมันน่าดูมากเลย
หนูว่าหนูจะเป็นพักกว่านี้นะนี่
เออ
แล้วเจอกันค่ะให้ให้อ่า
ดูว่าผมก็จะถ่ายน้องอิงเรื่อยๆต่อไปเนี้ยเพราะว่ามันมีเวลาช่วงเนี้ยจะถ่ายได้ก่อนที่บอสโจจะเข้ามาครับผม
เราต้องเอาพัดลมขึ้นไปนะนี่ดูส่ง
พันจ้องค่ะ เอาเอาเอาเต็นท์ขึ้นไปด้วย
ไอ้ที่ของใครน่ะ
ถ้าเจ้าเสือบาวาอยู่หนาเวทีถ้าเจ้านางกลาง
ฮะ เออเขาก็มาเขาก็ไม่ได้ซื้อมาว่ะ
เบิ่งเช็คเท้า
กินแบบทุเรียนบ่
บ่
กินปอกตู้กินนะ
บ่ บ่มักเลยบักทุเรียน
แล้วดูว่าเขาไปเปิดเขาไปเปิดรถน่ะ กินแบบทุเรียนต่ำดังจนเขาเป็นผู้ถือมาด้วยเนี่ย น่ารักมาก
แต่งหน้าน้องหญิงแต่งหน้าเดี๋ยวจะไปซาวครับผมแฟนคลับ FC ครับผม
แต่งแต่งหน้าไปซาวเช็ค
พี่บีแบบกินมันแบบโอบอวนอยู่ในรถน่ะ
ไปอยู่กับพี่หมอนอิงเลยไป
ไปเลย
กินมันอบอวนอยู่ในรถจนแบบ
สวัสดีครับ
ไปเลย
นี่พอเอกวันนั้นเอาลงเดี๋ยวพี่มอสเอาไปให้เองแม่บี
สวัสดีฮะน้องบี
สวัสดีค่ะปะ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาผ้ายางไหม
มันไม่ใช่ของเรา
ไม่จริงๆมันต้องมีตรงเนี้ย
พี่บี มันไม่ใช่ของเรา ถุงนี้มันไม่ใช่ของเรา ถ้าเป็นของเราหนูเอามากลางแล้ว ของหนูอยู่ไหนไม่รู้
ของมันไม่เป็นของเจ้าเจ้าภาพ ซื้ออีกแบบหนึ่งมาดี
ถ้าว่านั้นเขาต้องเอาเนี้ยอันอันติดอันนั้น
ไม่มันต้องมันเราต้องไปซื้อผ้าใบใหญ่ๆอะมาคลุมข้างบนอีกทีนึง
เนี่ยช่างแต่งตัว
อันเขาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเขาต้องเฮ็ดแบบเนี้ย
ประจำเลยครับผม
ใช่
ก่อนบ่ให้มันไหลลง
ใช่ ถูกต้องก็ต้องคิดแบบนั้นแหละ
เขาตัวนี้นะ
มีอีกบ่มี
น่ะ
นี่อะไร
อีกบ่
นี่นี่คือตัวหนีบแบบนี้
เอาเอาให้มันซ้อนกันไหมมันซ้อนกัน
ที่แบบ แม่เราสอดกันเราหนีบไว้
เออ
นั่นล่ะ แล้วก็เอากิ๊บหนีบไว้งั้นแหละถูกต้องแล้ว
มันบ่นั้นมันก็สิย่อยเปียกจังซี่ล่ะ
เออมันก็มันก็จะกระเด้งมาทางเนี้ย
อย่างน้อยก็ยังมีช่วงที่ว่าเดินไปเดินมาได้
แม่นถ้าบ่นั้นมันสิเปียกสาดเขาเบิด
แล้วเนี่ยไม่ไกลกัน
ต้องยับเต้นเข้าไปอีกน้อยนึง
อันจับขาไปอีกเลย ฟังขึ้นมา
นั่นล่ะได้แล้วนะ
ไอ้ทอดเต้นน่ะอันเต้นน่ะยันไป
ว่าจะ
ได้แล้วได้แล้ว
ตอนแรกมันบ่ทันได้โตมันออกมาว่าโต อืมเนี่ยมันก็สิบ่ได้ย่อยทีนี้มันสิย่อยแต่หม้องนั้นล่ะบัดนี้
กระมองปลักไฟซะล่ะ
เออ
ดึงขึ้นไปเข้าขึ้นมาดึง
มองที่ย่อยเลยเลย
มีอีกบ่
เออ ขึ้นบอกปลั๊กไฟของมันมาเนี่ย
มีอีกบ่เดี๋ยวเขาใหญ่
ตอนนี้ได้เตยเอาให้พี่ดี นี่นะ
เอา
ไอที
หึ
ตาถามหา
ปู
ตากลับบ้าน
ปูปูปู จะกลับเหรอ อ๋อ หนูจะไปโรงเรียนใช่ไหม
ไปโรงเรียนแล้ว
อ๋อสิไปพ่อสิกลับแล้วทีนี้
จ้า
โอ้ยกลับแล้วเหรอไอที
เดี๋ยวให้นะพี่
อยากอยู่หรืออยากกลับ อยากอะไรฮะ อยากอยู่ไหม
โอ้ยอย่างทางไหน
<laughs> อยากอยู่แม่บีจ๋าลูกชายอยากอยู่นะจ๊ะ <laughs> แต่ต้องเรียนหนังสือก่อนหนู
บ่ได้ใส่ดอก เออเอาไว้นี่ก็ได้ไว้นี่
บรรยากาศ บรรยากาศเต็นท์น้องอุ๋งอิ๋งนะครับแฟนคลับ FC
เสียงอาจารย์บ้านปะ
เอ่อเข้ามาดูป๋ามดหน่อยแล้วกันก็พยายามถ่ายตลอดน้องอุ๋งอิ๋ง น้องเขาสุดยอดของวงอยู่แล้วครับผม
วิธีการ ถ้าพี่เราไปเบิ่งวิธีการ
แฟนคลับมาอีกแล้ว
แต่น้อง
เนี่ยก็
มาแล้วครับแฟนคลับน้องอิงมาอีกแล้ว
ถามโบหัว
มาหาน้องอิง
มีลูกแล้วดิเอา
น้อง
<laughs>
น้องน้อง
มีลูกแล้วเหรอ
อ่า
น้องใหญ่
คิดได้
น้อง อ่ะอ่ะจัด น้องผมไก่ บ่นอนมัดมือยังไง วันนี้จ่าย
อืมโอเค
จ่ายวันนี้จ่ายกัน ไปแม่ อ่ะยืนยืนถ่ายรูปกันยืนยืนดีๆ น้อง
หมูรอ
ไป
ไป
ยืน
ไปพ่อไปส่ง เอายังเอายังให้
กินของแม่ปะเนี่ย
เอาไหมนี่อร่อยแบบ
เดี๋ยว
ไปกอดพี่องอิงกับพี่หมอนอิงก่อน
ไปแล้วเหรอนะ
ไป
ไปอ่ะ
โอเค
สวัสดีครับด้วยลูก ครับเอ้ย
เจอกันนะ
อืม
กลับแล้วชัยภูมิแล้ว
ไม่อยากไปเลยด้วยนะ
เสาร์อาทิตย์มาใหม่นะ
แบบ
ว่างๆมาใหม่เนาะ
เอาไปหมอนอิงด้วย
ไม่หอมแก้มหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
แฟนคลับ FC ครับแฟนคลับ
ใช่ แต่ไม่ดีใช่ไหม
FC น้องอิงครับผม
อย่ามาแตก
โอเคนะครับติดตามป๋ามดอยู่ยาวระเบิด Official กดไลค์กดแชร์นะครับ
โอ้ทุเรียน
กระเป๋ามันกระเป๋า
กระเป๋าอย่างเดียวมันปะ
โอ้ยได้กินทุเรียนแล้ววินหัวั
โอเคนะคร บสวัสดีครับ
เราเอาเสื้อผ้ากลับไปซัก
ได้กิน